ปีนี้ขณะนี้เราก็ได้มีการจัดการแข่งขันการวิ่งเทรล by UTMB เป็นครั้งแรก แต่การจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการแข่งขันแบบแปลกใหม่นะครับ ซึ่งการแข่งขันการวิ่งเทรลของ UTMB ปีนี้ไม่ได้มีการจัดการแข่งขัน แต่เราได้จัดการแข่งขันขึ้นในประเทศไทย อยู่ในภาวะ ของการระบาดของโควิด -19 ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงของการจัดการแข่งขันกีฬา แต่ประเทศไทยเราได้มีการประกาศการแข่งขันให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาได้ โดยปลดล็อกมาเป็น step step โดยรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งวันนี้เรามีการจัดการแข่งขัน การวิ่งเทรล by UTMB แบบ New Normal ซึ่งมันก็เป็นความแปลกใหม่นะครับ ซึ่งทุกคนนักแข่งขันทุกท่าน นักวิ่งทุกท่านนะครับ เราก็ต้องมีการป้องกัน มีการ เว้นระยะห่างของการปล่อยตัวของการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทย มีความมั่นใจเพราะการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อนที่เราจะมาจัดที่นี่ เราได้มีการจัดการทดสอบ การแข่งขันวิ่งเทรลจากสนามที่พัทลุงมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ที่เรามาจัดการแข่งขันที่เชียงใหม่ที่ดอยอินทนนท์แห่งนี้ ก็หวังว่าเราน่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แต่ปีนี้ก็เป็นความท้าทายอีกชนิดหนึ่งนะ หลังจากที่มีการคุยกับทางนักกีฬาหรือนักวิ่งแต่ละท่านเขาบอกว่า ปีนี้สนามที่นี่มีความแปลกใหม่ที่อย่างนั้น มีทั้งฝน มีทั้งหมอกนะครับ แล้วก็มีอากาศที่เริ่มค่อนข้างจะเริ่มหนาวเย็น ซึ่งก็คงจะหาไม่ได้ในสนามอื่นๆ ซึ่ง เอาว่าวิ่งไปท่ามกลางที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือพื้นค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ก็มีอันตราย ซึ่งเรามีการป้องกันระวังก็คือ การวิ่งในภูเขานี้สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการที่น้ำป่าจะทะลักลงมา ซึ่งตรงนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ทีมแพทย์ทุกอย่าง เรามีการเตรียมความพร้อมทีมกู้ภัยเรามีการเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น ชุดที่จะเข้าไปช่วยเหลือเราพร้อมตลอดเวลาเรามี การ standby นะครับ ตรงนี้ก็ ขอให้พวกเราที่เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย ก็ช่วยเป็นกำลังใจในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งวันนี้ถ้าเราจัดการแข่งขันไปด้วยดีและสำเร็จทุกอย่างทุกประการโดยไม่มีอุปสรรคใด ๆ เราก็สามารถประกาศไปให้ทั้งโลกรับทราบว่าประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการจัดการแข่งขันการวิ่งเทรลโดยเฉพาะเราเป็นสนามที่เก็บคะแนน1 ใน 6 ของ UTMB นะฮะสิ่งนี้เราเขาคงจะได้ประกาศศักดาไปว่าเราไม่แพ้ใครในโลกนี้สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภทครับผม
แล้วมองไปถึงปีหน้าหรือว่าจะลองจัดที่จังหวัดอื่นๆบ้างไหมคะ